สวัสดีค่ะ เคยสงสัยไหมคะว่าทำไมบางบริษัทถึงดูเหมือนเครื่องจักรที่ทำงานได้แบบ ราบรื่นมาก ทุกคนรู้หน้าที่ทุกอย่างเข้าล็อกไปหมด
อืม
ในขณะที่อีกหลายที่กลับเต็มไปด้วยความสับสนวุ่นวาย เหมือนทุกคนกำลังวิ่งแข่งกันอยู่ แต่ว่าดันวิ่งไปคนละทิศคนละทาง
ครับ เห็นภาพเลยครับ
วันนี้เราจะมาเจาะลึกสิ่งที่อยู่เบื้องหลังปรากฏการณ์นี้กันค่ะ นั่นก็คือการสื่อสารภายในองค์กร แหล่งข้อมูลหลักของเราในวันนี้มาจากแนวคิดและก็บทวิเคราะห์ของอาจารย์มนัสกินชางประยูรนะคะ ท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านกลยุทธ์และการสื่อสาร
ครับผม
ซึ่งท่านไม่ได้มองว่ามันเป็นแค่การส่งอีเมลหรือติดประกาศนะคะ แต่มองว่ามันคือระบบประสาทส่วนกลางของทั้งองค์กรเลยทีเดียว
เป็นคำเปรียบเทียบที่ดีมากครับ
ภารกิจของเราวันนี้ก็คือการมาแยกส่วนให้เห็นกันชัดๆเลยว่า ระบบประสาทนี้ทำงานยังไง และจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อมันรวนค่ะ
ใช่เลยครับ ประเด็นที่น่าสนใจมาก ๆ ที่อาจารย์มนัสกวินชี้ให้เห็นก็คือ องค์กรส่วนใหญ่เนี่ยลงทุนมหาศาลเลยกับการสื่อสารภายนอก
อ๋อ พวกการตลาดการสร้างแบรนด์
ใช่ครับ แต่กลับละเลยการสื่อสารภายใน ซึ่งมันคือรากฐานของทุกอย่างเลยคำถามที่เราจะมาขุดลึกกันวันนี้ก็คือทำไมรากฐานที่ดูเรียบง่ายแบบนี้ถึงได้สร้างยากนัก
อืม
แล้วเราจะสร้างความเข้าใจร่วมที่แท้จริง ที่ไม่ใช่แค่การรับทราบ แต่เป็นการอินไปกับเป้าหมายขององค์กรได้ยังไง
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ว่าทำไมเรื่องใกล้ตัวขนาดนี้ ถึงกลายเป็นกับดักที่องค์กรมากมายก้าวข้ามไม่พ้น โอเคค่ะ งั้นมาเริ่มกันที่คำถามพื้นฐานที่สุดเลยทำไมมันถึงสำคัญขนาดนั้น หลายคนอาจจะคิดว่าก็แค่บอกให้พนักงานรู้ว่าต้องทำอะไร ก็น่าจะพอแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
ในมุมมองของอาจารย์มนัสกวิน ท่านให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ในระดับไหนคะ
ท่านมองว่ามันคือเสาหลักเลยครับ ไม่ใช่แค่เรื่องของการทำงานให้เสร็จๆไป แต่เป็นเรื่องของการสร้างองค์กรที่ยั่งยืน
เสาหลักเลย
ใช่ครับ ถ้าจะให้สรุปแก่นจากเนื้อหาของท่านนะ ความสำคัญข้อแรกสุดเลยก็คือ การสร้างความเข้าใจและความเชื่อใจ
ความเชื่อใจ
กับคนที่เราไม่เชื่อใจหรอกครับ
นึกภาพออกเลยค่ะ มันเหมือนความสัมพันธ์ของคนสองคนเลย ถ้าไม่มีความเชื่อใจเป็นพื้นฐาน พูดอะไรไปอีกฝ่ายก็จะตั้งคำถามก่อนเลยว่า จริงหรอ หรือมีอะไรแอบแฝงหรือเปล่า
แบบนั้นเลยครับ ในองค์กรก็เหมือนกันเป๊ะเลย
ค่ะ
และความเชื่อใจนี่แหละครับ ที่นำไปสู่ความสำคัญข้อที่ 2 คือการทำให้ทุกคนเข้าใจเป้าหมายและทิศทางขององค์กรตรงกัน
อืม
อาจารย์มนัสกวินใช้คำว่า alignment หรือการจัดทิศทางให้ตรงกัน มันไม่ใช่แค่การบอกว่า ปีนี้เราจะโต 20%แต่คือการอธิบายว่าทำไม
อ๋อ ทำไม
ใช่ครับ การเติบโตนี้จะส่งผลดีต่อพนักงานยังไง แล้วแต่ละแผนกมีส่วนร่วมในเป้าหมายใหญ่นี้ได้ยังไงบ้าง
ประเด็นเรื่องทำไมนี่น่าสนใจมากเลยนะคะ เพราะเคยเห็นหลายที่ประกาศแต่อะไร
ครับ
คือประกาศเป้าหมายเป็นตัวเลขลอยๆ แต่ไม่เคยอธิบายว่าทำไมเราต้องไปถึงจุดนั้น ผลก็คือฝ่ายขายก็วิ่งทำยอดไปทางหนึ่ง ฝ่ายผลิตก็พยายามลดต้นทุนไปอีกทาง
ครับ ต่างคนต่างทำ
กลายเป็นว่าต่างคนต่างทำงานของตัวเองให้ดีที่สุด แต่กลับไม่ได้ส่งเสริมกัน นั่นคืออาการของ alignment ที่ล้มเหลวใช่ไหมคะ
เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมากครับ นั่นคืออาการคลาสสิกเลย และนั่นคือจุดที่อาจารย์มนัสกวินเน้นว่า องค์กรเสียหายนับล้าน ไม่ใช่จากความผิดพลาดใหญ่ๆ ครั้งเดียวนะครับ
ค่ะ
แต่มาจากการตัดสินใจเล็กๆ ที่ไม่สอดคล้องกันเป็นพันๆ ครั้งในแต่ละวัน ซึ่งทั้งหมดนี้ก็นำไปสู่ประเด็นที่ 3 โดยตรงเลยครับ
คืออะไรคะ
คือการลดความสับสนและความเข้าใจผิดครับ การสื่อสารที่ดีทำหน้าที่เหมือนตัวกรองข้อมูลขยะ
อืม
ถ้าไม่มีตัวกรองนี้ ข่าวลือจะแพร่กระจายเร็วกว่าไฟลามทุ่ง การตีความนโยบายผิดๆจะเกิดขึ้นทุกแผนก และองค์กรก็จะวุ่นวายไปหมดเลยครับ
และสุดท้ายผลลัพธ์ปลายทางของทั้ง 3 ข้อนี้ที่อาจารย์มนัสกวินสรุปไว้ก็คือ
การทำให้ทุกคนเดินไปในทิศทางเดียวกัน
ค่ะ ที่ชอบใช้ภาพเปรียบเทียบเรื่องการพายเรือ ซึ่งมันเห็นภาพชัดมากนะคะ แต่คิดว่ามันอาจจะลึกกว่านั้นอีก
ยังไงครับ
มันไม่ใช่แค่การพายไปข้างหน้าพร้อมกัน แต่คือการที่ทุกคนบนเรือเชื่อมั่นในตัวกัปตัน เชื่อในแผนที่ แล้วรู้ว่าจุดหมายปลายทางนั้นคุ้มค่าที่จะเหนื่อย
ใช่เลยครับ โอ้โห เป็นการขยายความที่ดีมากครับ มันคือการเปลี่ยนสถานะจากพนักงานที่ทำงานแลกเงินเดือน ไปสู่การเป็นทีม
ค่ะ
ที่มีความรู้สึกเป็นเจ้าของร่วมกันในความสำเร็จหรือความล้มเหลวขององค์กร ซึ่งความรู้สึกนี้แหละครับ คือพลังขับเคลื่อนที่แท้จริงที่เงินซื้อไม่ได้
แล้วมันก็เริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆ ที่เรียกว่าการสื่อสารภายในนี่เอง
ถูกต้องครับ จากตรงนี้เลย
โอเคค่ะ พอเห็นภาพแล้วว่ามันสำคัญในระดับที่เป็นกระดูกสันหลังขององค์กรเลยทีเดียว แต่ทีนี้ไอ้คำว่าความเข้าใจร่วมหรือ shared understanding ที่เราพูดถึงกันเนี่ย มันฟังดูเป็นนามธรรมนิดหน่อยนะคะ
ครับ ก็จริงครับ
ในทางปฏิบัติเราจะสร้างมันขึ้นมาได้ยังไง เราจะเปลี่ยนจากองค์กรที่ข้อมูลกระจัดกระจายไปสู่องค์กรที่ทุกคนเข้าใจภาพเดียวกันได้ยังไง อาจารย์มนัสกวินมีแนวทางที่เป็นรูปธรรมไหมคะ
มีครับ และท่านได้ให้แนวทางที่จับต้องได้ไว้ 3 ข้อหลักๆ เลย ข้อแรกอาจจะฟังดูเบสิกนะ แต่เป็นข้อที่คนพลาดกันเยอะที่สุด
คืออะไรคะ
คือการส่งสารที่ชัดเจนหรือ clarity เกี่ยวกับวิสัยทัศน์ เป้าหมาย นโยบายต่างๆ ขององค์กร แต่คำว่าชัดเจนในที่นี้มีความหมายลึกกว่าแค่การใช้คำที่เข้าใจง่ายนะครับ
เดี๋ยวนะคะ แล้วคำว่าชัดเจนที่ลึกกว่านั้นมันคืออะไร นึกว่าแค่พูดตรงๆ ไม่ใช้ศัพท์เทคนิคก็น่าจะพอแล้ว
ในมุมของอาจารย์มนัสกวินความชัดเจนหมายถึงความสม่ำเสมอ และเชื่อมโยงด้วยครับ
สม่ำเสมอ แล้วก็เชื่อมโยง
ใช่ครับ สม่ำเสมอก็คือไม่ใช่แค่ประกาศเป้าหมายตอนต้นปีแล้วหายไป แต่ต้องพูดถึงมันซ้ำๆในทุกโอกาสที่เป็นไปได้ ในการประชุมทีม ในอีเมลอัปเดต
อ๋อ เพื่อให้มันซึมเข้าไป
ใช่ ให้มันฝังเข้าไปใน DNA ของทุกคน ส่วนความเชื่อมโยงคือการอธิบายให้ได้ว่า เป้าหมายใหญ่นั้นมันเกี่ยวกับงานของพนักงานระดับปฏิบัติการคนหนึ่งได้ยังไง
ค่ะ
เช่น การที่พนักงานต้อนรับยิ้มแย้มให้ลูกค้า มันเชื่อมโยงกับเป้าหมายการสร้างแบรนด์ระดับพรีเมียมของบริษัทได้ยังไง การทำให้เขาเห็นภาพนี้คือความชัดเจนที่แท้จริง
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ มันคือการทำให้เป้าหมายที่อยู่บนหอคอยงาช้าง มันเดินลงมาพูดคุยกับคนทำงานจริง ๆ ได้ แล้วแนวทางข้อที่2ล่ะคะ
แนวทางข้อที่ 2 คือหัวใจของการเปลี่ยนแปลงเลยครับ นั่นคือการเปิดโอกาสให้เกิดการสื่อสารสองทาง หรือ two-way communication
การสื่อสารสองทาง
ครับ องค์กรแบบเก่าคือการสื่อสารทางเดียว ผู้บริหารพูดพนักงานฟังจบ
ค่ะ
แต่อาจารย์มนัสกวินเน้นว่าวิธีนั้นมันใช้ไม่ได้ผลอีกต่อไปแล้ว เราต้องสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้พนักงานได้ซักถาม ท้าทายหรือแสดงความเห็นต่อสารที่รับ
แต่ในโลกความจริงการเปิดให้ถามในบริษัทใหญ่ ๆ ที่มีคนเป็นร้อยเป็นพันมันไม่ทำให้วุ่นวายเหรอคะ หรือบางทีคำถามก็อาจจะไม่ได้สร้างสรรค์เสมอไป
ครับ
ผู้นำบางคนอาจจะมองว่ามันเสียเวลา
เป็นข้อกังวลที่สมเหตุสมผลมากครับ และในเนื้อหาก็พูดถึงประเด็นนี้เหมือนกันว่า มันต้องมีวิธีบริหารจัดการ
อืม
คือไม่ใช่การเปิดอิสระแบบไร้ขอบเขต อาจจะใช้รูปแบบของ Town Hall ที่มีช่วง Q&A ที่ชัดเจน การใช้แพลตฟอร์มออนไลน์ให้ส่งคำถามล่วงหน้า
ค่ะ
หรือแม้แต่การทำแบบสำรวจที่ไม่ระบุชื่อผู้ตอบเพื่อวัดความเข้าใจจริง ๆ สิ่งสำคัญคือการส่งสัญญาณว่าเราพร้อมรับฟัง
อืม
เพราะการถามคำถามคือตัวชี้วัดที่ดีที่สุดว่าพนักงานใส่ใจกับสารของเรามากแค่ไหน ถ้าไม่มีคำถามเลยต่างหากที่น่ากลัว
อ๋อ จริงด้วย การไม่มีคำถามเลยอาจจะเป็นสัญญาณอันตรายมากกว่า
ใช่ครับ มันอาจจะแปลว่าเขาไม่สนใจ หรือไม่ก็ไม่เข้าใจเลย
น่าคิดมากค่ะ แล้วข้อสุดท้ายล่ะคะ
ข้อสุดท้ายคือการใช้ช่องทางการสื่อสารที่เหมาะสม หรือ right channels ครับ
อืม
นี่เป็นจุดที่เทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทมาก อาจารย์มนัสกวินชี้ว่ายุค one size fits all หรือการส่งอีเมลฉบับเดียวถึงทุกคนมันจบไปแล้ว
ค่ะ
เราต้องคิดเหมือนนักการตลาดที่แบ่งกลุ่มลูกค้าเลย พนักงานในโรงงานที่ไม่ได้นั่งหน้าคอม อาจจะรับสารได้ดีที่สุดผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือ
อ๋อ
หรือบอร์ดประกาศในโรงอาหาร ทีมเซลล์ที่เดินทางตลอด อาจจะเหมาะกับการประชุมสั้นๆ ผ่านวิดีโอคอล
ค่ะ
ส่วนทีมวิศวกรที่ชอบรายละเอียด อาจจะต้องการเอกสารสรุปที่ชัดเจน
เรื่องนี้น่าสนใจมากเลยนะคะ มันผลักดันให้เราต้องเลิกคิดแบบเหมารวม แล้วหันมาใส่ใจจริง ๆ ว่าผู้รับสารของเราคือใคร แล้วมีพฤติกรรมยังไง
ใช่ครับ
มันคือการเอาใจเขามาใส่ใจเราในระดับองค์กรเลยนะคะ แต่ทีนี้มันก็มีคำถามต่อว่า ถ้าข้อมูลสำคัญมากๆ อย่างการปรับโครงสร้างองค์กร เราควรจะสื่อสารผ่านกี่ช่องทางกันแน่คะ มันจะมายิ่งสร้างความสับสนเหรอ
คำถามดีมากครับ อาจารย์มนัสกวินเสนอแนวคิดที่คล้ายๆกับโมเดล Hub and Spoke
Hub and Spoke
ครับ ดุมล้อกับซี่ล้อนะครับ โดยมี Hub คือการสื่อสารหลักที่เป็นทางการ เช่นอีเมลประกาศจาก CEO เพื่อให้ทุกคนได้รับข้อมูลที่เป็นมาตรฐานเดียวกัน
ค่ะ
แต่ที่สำคัญกว่าคือ Spoke หรือซี่ล้อ ซึ่งก็คือการสื่อสารที่แตกย่อยออกไป
อืม
เช่น ผู้จัดการแต่ละทีมเรียกประชุมเพื่ออธิบายว่าการปรับโครงสร้างนี้ จะส่งผลกระทบต่อทีมของตัวเองยังไง มีการเปิดช่องทางเฉพาะใน Slack หรือ MS Teams ไว้สำหรับถามคำถามเรื่องนี้โดยเฉพาะ
อ๋อ
มีการทำวิดีโอสรุปสั้นๆจาก HR เพื่อให้ดูย้อนหลังได้ มันคือการตอกย้ำสาระสำคัญผ่านหลายช่องทาง เพื่อให้แน่ใจว่ามันไปถึง และถูกเข้าใจ ไม่ใช่แค่ถูกส่งออกไป
สุดยอดเลยค่ะ มันคือการวางแผนอย่างเป็นระบบไม่ใช่แค่การประกาศข่าว
ครับ
พอทำแบบนี้ผลลัพธ์ที่อาจารย์มนัสกวินบอกไว้คืออะไรคะ ทีมจะเปลี่ยนไปยังไงคะ
ผลลัพธ์คือทีมจะมีความเชื่อมโยงกันมากขึ้นครับ เพราะพวกเขาไม่ได้แค่รู้ว่าต้องทำอะไร แต่เข้าใจว่าทั้งหมดที่ทำไปนั้นทำไมถึงต้องทำ
อืม
และเห็นว่าชิ้นส่วนงานเล็กๆ ของตัวเองนั้น มันไปประกอบกับภาพใหญ่ขององค์กรได้ยังไง ความรู้สึกนี้จะเปลี่ยนจากความเหนื่อยหน่ายในการทำงานตามสั่ง ไปเป็นความภูมิใจในการได้สร้างบางสิ่งบางอย่าง ที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวเองครับ
ฟังดูเหมือนเป็นเป้าหมายสูงสุดของการบริหารทีมเลยนะคะ
ใช่เลยครับ
แต่ทั้งหมดที่เราคุยกันมา ทั้งการส่งสารที่ชัดเจน การเปิดให้ถาม การเลือกช่องทางที่เหมาะสม มันดูเหมือนจะมีจุดร่วมอยู่อย่างหนึ่ง
ครับ
คือทั้งหมดนี้จะเกิดขึ้นเองไม่ได้ มันต้องมีคนเริ่มต้นและผลักดัน ซึ่งเดาว่านั่นน่าจะนำเราไปสู่ส่วนที่สำคัญที่สุดของเรื่องนี้ คือบทบาทของผู้นำใช่ไหมคะ
ถูกเผงเลยครับ ถ้าการสื่อสารภายในคือระบบประสาทขององค์กร ผู้บริหารก็คือสมองที่ควบคุมระบบทั้งหมดนี้
อาจารย์มนัสกวินย้ำชัดเจนว่าการเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมการสื่อสารต้องเริ่มจากข้างบนลงมาล่างเสมอหรือ top down ท่านได้สรุปบทบาทสำคัญของผู้บริหารไว้ 3 ประการหลักๆ ครับ
มีอะไรบ้างคะ อยากรู้เลยว่าผู้นำที่ดีในเรื่องการสื่อสารต้องทำอะไรบ้าง
อย่างแรกเลยคือ ต้องเป็นตัวอย่างของการสื่อสารที่ดี หรือ lead by example ครับ อันนี้สำคัญที่สุด
ครับ
ถ้าผู้นำยังสื่อสารวกวน ให้ข้อมูลแต่ละครั้งไม่ตรงกัน หรือพูดอย่างทำอย่าง ก็อย่าหวังว่าพนักงานจะสื่อสารกันอย่างมีประสิทธิภาพ
พฤติกรรมของผู้นำไม่ว่าจะดีหรือร้าย จะกลายเป็นมาตรฐานที่ไม่เป็นทางการของทั้งองค์กรทันที
คำว่าเป็นตัวอย่างนี่มันจับต้องได้แค่ไหนคะ เช่น ถ้ามีผู้นำคนหนึ่งที่ไม่ค่อยสื่อสารเลย ชอบเก็บข้อมูลไว้กับตัว ผลกระทบที่ตามมาในทีมจะเป็นยังไงคะ
ผลกระทบจะเหมือนระลอกคลื่นเลยครับ 1. คือจะเกิดสุญญากาศทางข้อมูล ซึ่งจะถูกเติมเต็มด้วยข่าวลือทันที
อ๋อ
2. คือลูกน้องในทีมก็จะเริ่มเลียนแบบพฤติกรรมนั้น พวกเขาก็จะไม่แชร์ข้อมูลระหว่างกัน เพราะคิดว่าเป็นเรื่องปกติ
ค่ะ
3. คือจะเกิดวัฒนธรรมแห่งความไม่ไว้วางใจ ทุกคนจะรู้สึกว่าต้องป้องกันตัวเอง เพราะข้อมูลไม่โปร่งใส
โห
ในทางกลับกัน ถ้าผู้นำสื่อสารอย่างสม่ำเสมอ เปิดเผยทั้งข่าวดีและข่าวร้ายอย่างตรงไปตรงมา มันจะสร้างบรรยากาศของความไว้วางใจ และความปลอดภัยทางใจขึ้นมาทันที
เห็นภาพชัดเลยค่ะ มันคือการสร้างวัฒนธรรมผ่านการกระทำจริง ๆ แล้วบทบาทที่ 2 คืออะไรคะ
บทบาทที่ 2 คือ ต้องรับฟัง feedback อย่างจริงจัง และพร้อมปรับปรุงครับ
รับฟัง feedback
ใช่ครับ การสื่อสารที่ดีไม่ใช่แค่การพูดเก่ง แต่คือการฟังเก่งด้วย แต่การฟังในที่นี้ไม่ใช่แค่การนั่งพยักหน้าในที่ประชุมนะ
ค่ะ
อาจารย์มนัสกวินชี้ว่าผู้นำต้องสร้างกลไกในการรับฟังความคิดเห็นอย่างเป็นระบบ และที่สำคัญกว่านั้นคือ ต้องแสดงให้พนักงานเห็นว่า feedback ของพวกเขานำไปสู่การเปลี่ยนแปลงจริง ๆ
ประเด็นนี้น่าสนใจมาก แต่ก็ท้าทายมากเหมือนกันนะคะ เพราะในหลายวัฒนธรรมองค์กร การให้ feedback กับหัวหน้าตรงๆ ถือเป็นความเสี่ยงอย่างสูง
ครับ จริงครับ
แล้วผู้นำจะทำอย่างไรให้ได้ feedback ที่เป็นความจริง ไม่ใช่แค่สิ่งที่ลูกน้องคิดว่าหัวหน้าอยากได้ยินคะ
เป็นคำถามที่สำคัญมากครับ อาจารย์มนัสกวินแนะนำแนวทางปฏิบัติหลายอย่าง เช่น การทำ skip level meetings
Skip level meetings.
ครับ คือการที่ผู้บริหารระดับสูง ข้ามไปคุยกับพนักงานระดับรองๆลงมา โดยไม่มีหัวหน้าสายตรงอยู่ด้วย เพื่อให้พวกเขากล้าพูดมากขึ้น
อ๋อ
หรือการใช้เครื่องมือสำรวจความผูกพันของพนักงานที่ไม่ระบุตัวตน แล้วนำผลลัพธ์ที่ได้มาประกาศให้ทุกคนทราบ พร้อมกับ Action Plan ว่าองค์กรจะปรับปรุงในเรื่องนั้นๆยังไง
ค่ะ
การกระทำแบบนี้เป็นการพิสูจน์ให้เห็นว่าเสียงของคุณมีความหมาย และเรากำลังลงมือทำซึ่งมันทรงพลังกว่าคำพูดสวยหรูเป็นร้อยเท่า
การแสดงให้เห็นว่า feedback ถูกนำไปใช้นี่เอง ที่ทำให้การสื่อสารมันครบ loop กลายเป็นการสื่อสารสองทางที่สมบูรณ์แบบ แล้วบทบาทสุดท้ายของผู้บริหารล่ะคะ
และสุดท้ายคือการกระตุ้นให้ทีมมีส่วนร่วมและรับผิดชอบต่อความเข้าใจของตนเอง
อืม
ผู้นำที่ยอดเยี่ยมจะไม่ใช่แค่ผู้ป้อนข้อมูล แต่จะเป็นผู้ตั้งคำถาม ชวนให้ทีมขบคิด และส่งเสริมให้ทุกคนกล้าพูดว่า ผมยังไม่เข้าใจเรื่องนี้ช่วยอธิบายเพิ่มได้ไหม
ค่ะ
แทนที่จะปล่อยให้ความไม่เข้าใจนั้นกลายเป็นปัญหาในอนาคต มันคือการสร้างวัฒนธรรมที่ความชัดเจน เป็นความรับผิดชอบของทุกคน ไม่ใช่แค่ของหัวหน้า
ถ้าจะให้สรุปจากที่ฟังมาทั้งหมดก็คือ ผู้บริหารที่สื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ใช่แค่คนส่งสารที่เก่ง แต่เป็นสถาปนิกที่ออกแบบและสร้างวัฒนธรรมแห่งการสื่อสารที่ดีให้กับทั้งองค์กร
ครับผม
พวกเขาสร้างความเชื่อมั่นทำให้ทีมอยากจะทุ่มเททำงาน ไม่ใช่เพราะถูกสั่ง แต่เพราะรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางและได้รับการเคารพจริง ๆ
ถูกต้องที่สุดครับ ผู้นำไม่ได้เป็นแค่ผู้ส่งสาร แต่เป็นผู้สร้างวัฒนธรรมการสื่อสารที่ดีให้กับทั้งองค์กร ซึ่งวัฒนธรรมที่ว่านี้จะกลายเป็นสินทรัพย์ที่มองไม่เห็น แต่กลับทรงพลังมหาศาลเลยครับ
และทั้งหมดนี้ก็คือการเจาะลึกแนวคิดเรื่องการสื่อสารภายในจากมุมมองของอาจารย์มนัสกวิญ ชางประยูรนะคะ เราได้เห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นมาก ว่าทำไมเรื่องที่ดูเหมือนธรรมดานี้ ถึงเป็นหัวใจสำคัญ
ครับ
มันไม่ใช่แค่เรื่องของ HR หรือฝ่ายสื่อสารองค์กร แต่เป็นความรับผิดชอบของทุกคน โดยมีผู้นำเป็นหัวเรือใหญ่ที่ขาดไปไม่ได้เลย
สิ่งที่น่าสนใจและอยากจะเน้นย้ำอีกครั้งก็คือ การสื่อสารภายในที่ดีไม่ใช่แค่ nice to have หรือของที่ควรมี
ค่ะ
แต่ในยุคที่การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเร็วมาก มันคือ must have หรือทักษะการเอาตัวรอดที่สำคัญที่สุดขององค์กรเลยครับ
อืม
องค์กรที่สื่อสารภายในได้ดีจะปรับตัวได้เร็วกว่า แข็งแกร่งกว่า และมีทีมที่พร้อมจะฝ่าฟันอุปสรรคไปด้วยกัน และก่อนจะจากกันไปอยากจะทิ้งคำถามไว้ให้ผู้ฟังได้ลองไปขบคิดต่อยอดดูนะครับ
ค่ะ
หลักการที่เราคุยกันวันนี้ ทั้งการส่งสารที่ชัดเจน การรับฟังอย่างตั้งใจ และการเป็นตัวอย่างที่ดี มันไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในที่ทำงาน
อืม
ลองมองไปที่องค์กรที่เล็กที่สุดในชีวิตของเรา นั่นคือครอบครัวหรือกลุ่มเพื่อนสนิทของเราดูสิครับ เราได้นำหลักการเหล่านี้ไปใช้บ้างหรือเปล่า
น่าคิดมากเลยค่ะ
และจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าการสื่อสารภายในในหน่วยเล็ก ๆ ที่สำคัญที่สุดในชีวิตเหล่านี้ ล้มเหลว